กรรมบันดาล ตอนเสียงจากอเวจี เรียบเรียงโดยจำปีกาญจนาภรณ์ คุ้งตะเคียนเป็นชื่อของหมู่บ้านแห่งหนึ่ง มีบ้านเรือนอยู่ประมาณ 50-60 หลังคาเรือน ชาวบ้านส่วนใหญ่มีอาชีพทำนาทำไร่ เมื่อหมดฤดูทำนาก็พากันเข้าป่าหาของป่ามาขาย บางคนก็หาไม้ไผ่มาจักสานเอาไว้ใช้งานบ้าง เอาไปขายบ้าง นับว่ามีความสุขไปตามอัตภาพ ชาวบ้านส่วนใหญ่นับถือศาสนาพุทธ สิ่งที่พวกเขาเคารพนับถือและยึดเอาเป็นสิ่งที่รวมจิตรวมใจนั้น ชาวบ้านคุ้งตะเคียนเรียกว่าหลวงพ่อทั้งสิ้น หลวงพ่อองค์แรกเป็นพระประธานในวัด ซึ่งมีอยู่เพียงวัดเดียวในหมู่บ้านชื่อวัดคุ้ง หลวงพ่อพระประธานองค์นี้เป็นพระพุทธรูปหล่อด้วยทองเหลืองทั้งองค์ องค์ท่านก็ไม่ได้ใหญ่โตอะไรนัก หน้าตักกว้างประมาณ1 ศอก และไม่ได้เป็นพระเก่าแก่อะไร เพิ่งจะหล่อขึ้นเมื่อสมัยเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบันนี้เอง ชาวบ้านเรียกว่าหลวงพ่อพระประธาน ส่วนหลวงพ่อองค์ที่สองเป็นพระพุทธรูปเช่นองค์แรก มิได้ประดิษฐานอยู่ที่วัดคุ้ง แต่อยู่ที่วัดร้างท้ายหมู่บ้าน ซึ่งไกลออกไปราว3 กิโลเมตร วัดร้างแห่งนี้จะมีมาเมื่อสมัยใดไม่ปรากฏหลักฐานที่แน่ชัด ไต่ถามกับผู้เฒ่าผู้แก่ก็ได้รับคำตอบว่า เมื่อแกเกิดมาก็เห็นหลวงพ่อวัดร้างนี้แล้ว สภาพของวัดร้างแห่งนี้มีซากปรักหักพัง ซึ่งคาดว่าคงจะเป็นวิหารและเจดีย์แต่บัดนี้ได้พังทลายลงมาเกือบจะเป็นพื้นราบ คงเหลือแต่ฐานของวัตถุเหล่านั้น ซึ่งพอจะสังเกตได้บ้าง ชาวบ้านเรียกพระพุทธรูปองค์นี้ว่าหลวงพ่อวัดร้างเป็นพระพุทธรูปที่สร้างด้วยอิฐและปูนตามแบบสมัยโบราณ เป็นพระปางสมาธิหน้าตักกว้าง2 ศอก สร้างไว้บนแท่นสูงจากพื้นประมาณ1 เมตร สภาพองค์พระค่อนข้างดี จะชำรุดไปบ้างก็ตรงที่พระเกศหักไป ปูนตามองค์กระเทาะหลุดมองเห็นอิฐโบราณที่ก่อกันขึ้นมาเป็นองค์พระ การที่หลวงพ่อวัดร้างยังคงสภาพอยู่ได้ คงจะเป็นเพราะว่าเป็นพระพุทธรูปเก่าแก่ ไม่มีใครกล้าไปแตะต้องหรือค้น แต่ส่วนที่เป็นซากปรักหักพังอื่นๆ มีร่องรอยการขุดค้นเพื่อหาของมีค่า แม้แต่ใต้ฐานของหลวงพ่อก็ยังมีรอยขุด เล่ากันว่ามีคนเคยได้ของมีค่า เช่น เศษทองและเครื่องปั้นดินเผาสมัยโบราณไปบ้างเหมือนกัน แต่พวกที่ได้ของเหล่านี้ไปต่างก็มีอันเป็นไปในทางไม่ค่อยจะดี ชาวบ้านคุ้งตะเคียนดูจะไม่ค่อยสนใจในเรื่องนี้เท่าใดนัก อาจจะเป็นเพราะเข้าใจว่าของมีค่าเหล่านี้ไม่มีเหลืออยู่แล้ว หรือจะเป็นเพราะเกรงกลัวเรื่องที่เล่าลือก็ไม่ทราบแน่ชัดได้ หลวงพ่อองค์ที่สามของชาวบ้านไม่ได้เป็นพระพุทธรูปเหมือนดังเช่นสององค์แรก แต่ท่านเป็นพระสงฆ์ผู้ทรงคุณธรรม มีแต่ความเมตตาให้แก่คนทั้งหลาย และเป็นเจ้าอาวาสวัดคุ้งนั่นเอง หลวงพ่อเป็นชาวคุ้งตะเคียนโดยกำเนิดและอยู่ที่นั่นมาเกือบตลอดชีวิต ท่านเคยจากคุ้งตะเคียนไปครั้งหนึ่ง เมื่อตอนอายุครบเกณฑ์ทหารไปรับใช้ชาติอยู่2 ปีเต็ม เมื่อกลับมาบ้านเกิดในครั้งนั้น โยมบิดาก็เสียชีวิต ในฐานะที่ท่านเป็นลูกชายคนเดียว ท่านจึงบวชหน้าไฟให้ จะเป็นด้วยอานิสงส์หรือบุญบารมีที่ได้สะสมไว้แต่ปางก่อนก็อาจจะเป็นได้ หลวงพ่อจึงอยู่ในร่มกาสาวพัสเรื่อยมา จนกระทั่งปัจจุบันก็ใกล้จะ50 พรรษาแล้ว เย็นวันหนึ่ง ขณะที่หลวงพ่อยืนมองเด็กๆที่กำลังวิ่งเล่นอยู่ที่ลานวัดนั้น สายตาของท่านมองไปเห็นชายผู้หนึ่งกำลังหิ้วกระเป๋าเดินทางเก่าๆเดินตรงเข้ามาหา เมื่อเขาก้มลงกราบท่านจึงเอ่ยทัก อ๋อ เจ้าบุญทิ้งเหรอ ไง หายหน้าหายตาไปซะนานเชียวนะเอง ครับหลวงพ่อ ไปอาบน้ำอาบท่าหาข้าวหาปลากินซะก่อนไป ไปดูที่กุฏิเณรน้อยนั่น ไม่มีใครอยู่หรอก มีแต่เณรอยู่องค์เดียว เอ็งไปพักผ่อนก่อน ค่ำๆค่อยไปหาข้า เจ้าบุญทิ้งเป็นลูกบ้านคุ้งตะเคียนคนหนึ่ง พ่อตายตั้งแต่ยังเล็กๆ แม่ไปมีสามีใหม่ ซึ่งเป็นคนต่างอำเภอ เคยมาเยี่ยมเจ้าบุญทิ้งครั้งสองครั้ง แล้วก็หายสาบสูญไป ปล่อยให้ลูกอยู่กับยาย ซึ่งมีบ้านอยู่ข้างๆวัด เจ้าบุญทิ้งจึงเป็นเด็กที่อาศัยอยู่กับยาย และหลวงพ่อที่วัด ได้อาศัยใบบุญของหลวงพ่ออุปการะเรื่อยมา เมื่อโตเป็นหนุ่มบุญทิ้งได้อาศัยรถบรรทุกที่เข้ามาในหมู่บ้าน ออกไปผจญกับโลกภายนอก นานๆจึงจะกลับมาสักครั้งหนึ่ง บางทีก็หายไปเสียนาน หลวงพ่อเคยไต่ถามถึงเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน ซึ่งเจ้าบุญทิ้งก็ตอบว่า ได้เที่ยวตระเวนรับจ้างเขาทำงานหลายแห่งหลายที่ พอคิดถึงบ้านก็กลับมาสักที แล้วก็หายไปอีก นั่นเป็นเรื่องที่เขาบอกกับหลวงพ่อและชาวบ้าน แต่แท้ที่จริงแล้วก็ไม่มีใครรู้ว่าที่เขาหายไปนั้นไปทำงานอะไรกันแน่ เพราะมีเสียงโจทย์ขานกันว่าบุญทิ้งไปทำงานไม่สุจริต เนื่องด้วยมีนิสัยค่อนไปทางนักเลงบางคนบอกว่าเขาไปคบกับพวกโจร เรื่องที่เล่าลือดูจะมีมูลอยู่บ้างเหมือนกันเพราะว่ามีอยู่ครั้งสองครั้งที่เจ้าบุญทิ้งกลับมาพร้อมกับบาดแผลตามตัว แต่เขาก็บอกว่าเป็นบาดแผลจากอุบัติเหตุที่เกิดจากการทำงาน ค่ำวันนั้นเจ้าบุญทิ้งเข้าไปหาหลวงพ่อท่านกำลังนั่งฉันน้ำชาอยู่ งานการเองเป็นยังไงบ้างล่ะเจ้าทิ้ง ท่านถามด้วยน้ำเสียงที่เปี่ยมไปด้วยความเมตตา งานมันหนักมากครับหลวงพ่อไม่ค่อยจะมีเวลาพักเลยตอนนี้พอมีเงินเก็บบ้างนิดหน่อยผมก็เลยหาโอกาสพักซะบ้าง เอ็งจะทำงานทำการอะไรก็เลือกเอาไอ้ที่มันถูกต้องนะทิ้งเอ้ย ไอ้ที่ไม่ดีไม่งามอย่าไปยุ่งกับมันจะเป็นบาปเป็นกรรมติดตัวเราไป หลวงพ่อสั่งสอนเหมือนทุกครั้งที่มีโอกาสถึงแม้ชาวบ้านจะร่ำลือว่าบุญทิ้งมีอาชีพที่ไม่สุจริตแต่ไม่มีหลักฐานแน่ชัดคำกล่าวหาต่างๆจึงเป็นเพียงการกล่าวหาที่เลื่อนลอยและอีกประการหนึ่งหลวงพ่อก็เคยอุปการะเลี้ยงดูบุญทิ้งมาตั้งแต่เด็กจึงเมตตาเป็นพิเศษ คราวนี้จะอยู่นานสักเท่าไรล่ะ ท่านถามพร้อมกับจ้องดูใบหน้าเจ้าลูกกำพร้าพลางเอื้อมมือไปไขไส้ตะเกียงให้สว่างขึ้นอีก ไหนเอ็งเงยหน้าให้ข้าดูชัดๆหน่อยสิ แล้วปีนี้เอ็งอายุเท่าไหร่แล้วนะข้าชักจะลืมไปซะแล้ว ย่างเข้า25แล้วครับหลวงพ่อ หลวงพ่อเพ่งดูใบหน้าเจ้าทิ้งพลางนับนิ้วไปพลางท่าทางวิตกจนเห็นได้ชัดหันไปสั่งเด็กวัดที่นั่งอยู่ข้างๆไปหยิบตาลปัตรมาให้และบอกให้เจ้าบุญทิ้งประนมมือ ข้าจะให้เอ็งรับศีลเอ็งรับแล้วต้องถือให้มั่นนะทิ้งนะ เจ้าบุญทิ้งตั้งใจรับศีลด้วยท่าทางสงสัยเล็กน้อยแต่ไม่คิดอะไรมากเพราะทุกครั้งที่มาหาหลวงพ่อจะได้รับศีลทุกครั้งไปขณะที่ก้มลงกราบหลวงพ่อก็ได้ประพรมน้ำมนต์และสวดให้ศีลให้พร บุญทิ้งกลับมาคราวนี้ก็เหมือนครั้งก่อนๆเขาช่วยเหลือหลวงพ่อทำงานในวัดบ้างรับจ้างเขาทำงานบ้างเย็นลงก็แวะไปคุยกับสัปเหร่อคนเดียวของคุ้งตะเคียนชื่อลุงแถบ หลังจากร่ำสุรากันพอหอมปากหอมคอแล้วบุญทิ้งก็ถามลุงแถบขึ้นว่า ลุงลุงเคยได้ยินเรื่องที่เขาเล่ากันว่าที่หน้าอกของหลวงพ่อวัดร้างมีทองคำมีของมีค่าบรรจุอยู่เต็มน่ะลุงว่าจริงหรือเปล่า ข้าก็ได้ยินมาอย่างนั้นแหละแต่ข้าไม่สนใจเอ็งถามทำไมวะ สัปเหร่อเฒ่าถามเสียงเข้มขึ้นมาเมื่อเกิดนึกสะดุดใจในบางสิ่งบางอย่าง เปล่าหรอกลุงไอ้ฉันมันเกิดไม่ทันในตอนนั้นเห็นเขาเล่ากันว่ามีทองคำเยอะก็ถามลุงไปอย่างนั้นแหละ มันก็คงมีเพราะว่าเป็นของเก่าแก่แต่พูดก็พูดเถอะของเหล่านี้เป็นของศักดิ์สิทธิ์ไม่มีใครคิดไปในทางไม่ดีหรอกตกนรกไม่ได้ผุดได้เกิดเชียวละเอง เรื่องที่เจ้าบุญทิ้งถามเกี่ยวกับหลวงพ่อวัดร้างนั้นเป็นเรื่องที่พูดกันมานานแล้วทุกคนรู้ดีแต่ไม่มีใครกล้าแตะต้อง กลางดึกของคืนวันหนึ่งขณะที่ทุกคนกำลังหลับสนิทเสียงหนึ่งได้ล่องลอยมาตามสายลมอย่างแผ่วเบาสุนัขพากันหอนรับอย่างโหยหวนผู้คนผวาตื่นขึ้นแทบทุกหลังคาเรือน เพราะเสียงที่ทุกคนได้ยินนั้นเป็นเสียงร้องของคนที่กำลังเจ็บปวดรวดร้าวอย่างแสนสาหัสบีบหัวใจผู้ฟังให้เกิดความหวาดกลัวสยดสยองและรันทดหดหู่ไปตามๆกันเสียงประหลาดนั้นดังมาจากทิศทางวัดร้าง ผู้ชายที่ใจกล้าหลายคนทนไม่ได้ต่างคว้าอาวุธเท่าที่มีตะโกนชวนพรรคพวกให้ออกไปดูกันเมื่อรวมกลุ่มกันได้ประมาณ10 กว่าคนจึงชวนกันมุ่งหน้าไปบ้านผู้ใหญ่คำเพื่อสมทบกับกลุ่มอื่นๆอีก เสียงร้องคร่ำครวญยังคงดังอยู่เป็นระยะพวกชาวบ้านและพ่อผู้ใหญ่ต่างก็เดินใกล้เข้าไปใกล้เข้าไปทุกขณะ นอกจากเสียงคร่ำครวญโหยหวนแล้วยังมีอีกเสียงหนึ่งที่ดังแทรกเข้ามาเป็นเสียงคล้ายๆกับใครกำลังขุดหรือทุบอะไรบางอย่าง ยิ่งเดินใกล้เข้าไปเสียงนั้นก็ยิ่งชัดเจนขึ้นทุกทีและทันทีที่ลับดงไม้ภาพเบื้องหน้าที่ปรากฏต่อสายตาทุกคู่ทำให้พวกเขาต่างชะงักงันอยู่กับที่เหมือนต้องมนต์สะกด เพราะเบื้องหน้านั้นเป็นภาพของชายคนหนึ่งกำลังใช้ขวานอันใหญ่ฟาดฟันลงไปที่พระอุระของหลวงพ่อวัดร้างอย่างไม่หยุดยั้ง โดยไม่สนใจต่อเสียงร้องห้าม และแสงสว่างจากคบไฟของชาวบ้านแม้แต่น้อยผู้ใหญ่ดำรวบรวมสติได้ก็ตะโกนอย่างสุดเสียง เฮ้ยหยุดนะบอกให้หยุดลงมาซะดีๆเสียงตะโกนดังลั่นแต่มนุษย์ผู้นั้นก็ไม่ยอมหยุดคงใช้ขวานกระหน่ำฟันฟันลงไปอย่างไม่หยุดยั้ง และในขณะที่ผู้ใหญ่ตะโกนอยู่นั้นเสียงร้องครวญที่หยุดไปเมื่อครู่ก็ดังขึ้นมาอีกคราวนี้มันดังแหลมกว่าเก่าสะท้านเยือกเข้าไปในหัวอกหนึ่งในจำนวนผู้ที่ติดตามมารู้สึกหมดสิ้นความอดทนต่อภาพที่ย่ำยีและเสียงที่บาดลึกหัวใจ เขายกปืนในมือเล็งไปยังผู้ที่กำลังก่อกรรมนั้นแล้วเสียงปืนก็ดังแผดก้องกลบเสียงทั้งมวลที่อยู่ในขณะนั้น เมื่อคนทั้งหมดเดินเลี้ยวเข้าประตูมาก็มองเห็นหลวงพ่อถือตะเกียงคอยอยู่ที่ศาลาที่ใช้ตั้งศพ ไอ้บุญทิ้งใช่ไหมหามศพมันมาไว้ที่นี่ก่อนพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่ ท่านพูดด้วยน้ำเสียงที่หม่นหมองแล้วก็เดินกลับไป แม้จะเป็นเวลานับ10 ปีไปแล้วก็ตามชาวคุ้งตะเคียนก็ยังถกเถียงกันถึงเรื่องเสียงร้องคร่ำครวญในคืนอุบาทนั้นว่าเป็นเสียงร้องของเทพยดาอารักษ์ที่ทนเห็นหลวงพ่อถูกทำร้ายไม่ได้หรือเสียงอะไรกันแน่ แต่จะมีใครสักคนไหมหนอที่คิดว่าเสียงนั้นเป็นเสียงจากอเวจีที่เรียกร้องขอให้ส่งสัตว์นรกตัวหนึ่งที่หลุดออกไป ให้ช่วยส่งมันกลับมาณที่เดิมที่ซึ่งมันเคยอยู่และมันก็จะต้องติดอยู่ที่นั่นไปอีกนานแสนนาน กรรมบันดาลตอนดิ่งเป็นเหตุเรียบเรียงโดยอัชรามีอุดร อาหารเป็นปัจจัยสำคัญของชีวิตมนุษย์ไม่ว่าจะเป็นชนชาติไหนซึ่งแต่ละชนิดของอาหารนั้นล้วนแต่แตกต่างกันออกไปทั้งวิธีการทำและรสชาติแล้วแต่ใครจะมีวิธีการทำอย่างไรเรื่องที่ข้าพเจ้าจะเล่านี้เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานมานี้เอง ซึ่งเกิดขึ้นกับคนที่ข้าพเจ้ารู้จักกันด้วย ดิ่งเป็นอาหารชนิดหนึ่งที่ค่อนข้างจะแปลกประหลาดไม่ค่อยเหมือนกับอาหารทั่วๆไปที่มนุษย์รับประทานกันจะมีคนนิยมทานกันเป็นส่วนน้อยคือพวกที่ชอบรับประทานอาหารที่พิสดารหรือจำพวกเปิบพิสดารทำนองนั้นซึ่งส่วนมากจะนิยมใช้เป็นกับแกล้มเหล้ากันเพราะเขาพูดกันว่าดิ่งนั้นรสชาติมันไม่เลวทีเดียว นายสมเป็นชายวัยกลางคนอายุรุ่นราวคราวเดียวกับพ่อของข้าพเจ้าและก็เป็นเพื่อนกับพ่อของข้าพเจ้าด้วย นายสมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบทานอาหารประเภทนี้มากเขาบอกว่าเขาไปเอาสูตรมาจากชาวบ้านคนหนึ่ง ซึ่งอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์ถ้าเขากินเหล้าเมื่อไรจะต้องทำอาหารประเภทนี้กินเป็นกับแกล้มไปด้วยทุกครั้ง และนายสมแกก็ชอบกินเหล้าเป็นกิจวัตรอยู่แล้วด้วย ตอนแรกเขาจะไปหาลูกกบตัวที่กำลังจะโตแถวแถวทุ่งนายิ่งเวลาหน้าฝนหรือเวลาฝนตกพรำๆจะมีมากทีเดียว เขาจับกบโดยการส่องไฟฉายไปที่ลูกกบก็จะทำให้กบมองไม่เห็นอะไรเลยแล้วเขาก็จับใส่ตะข้องอย่างง่ายดาย เมื่อออกจับพวกลูกกบทีไรเขาจะได้มันมามากทีเดียวด้วยที่ทำอยู่เป็นประจำจึงทำให้เกิดความชำนาญในการจับเป็นอย่างมาก เมื่อได้พอที่เขาต้องการแล้วก็จะนำมันมาล้างให้สะอาด ต่อจากนั้นก็ก่อไฟตั้งกระทะ ใส่น้ำมันลงไปประมาณครึ่งกระทะ พอน้ำมันเริ่มร้อนจนกระทั่งเดือด เขาก็จะจับลูกกบที่ยังเป็นๆใส่ลงไป บางตัวดิ้นเพื่อที่จะเอาตัวรอดจากความตาย แต่มันก็ไม่พ้นน้ำมือคนไปได้ นายสมจับลูกกบโยนลงไปในกระทะ พร้อมกับพูดว่า ดิ้นนักเหรอ นี่แน่ ลงไปซะ ด้วยความร้อนของน้ำมันที่กำลังเดือด เมื่อลูกกบถูกใส่ลงไปในกระทะ ก็จะทำให้ขาของมันเหยียดตรงทั้งสี่ข้าง เป็นอากัปกิริยาเหมือนกับคนกำลังกระโดดน้ำในลักษณะดิ่งตัวลงไปในท่าพุ่งเหลา เขาคงไม่รู้หรอกว่ามันจะทรมานแค่ไหน แม้แต่คนถูกน้ำร้อนหรือน้ำมันลวกนิดหน่อย ก็ยังรู้สึกปวดแสบปวดร้อนมาก แต่นี่พวกมันถูกใส่ลงไปในกระทะที่มีน้ำมันกำลังเดือดและลงไปทั้งตัว ไม่รู้ว่าเขาจะสงสารมันบ้างหรือไม่กับการกระทำเช่นนี้ เมื่อทอดพอเกรียมได้ที่แล้ว เขาก็จะตักขึ้นใส่จานพร้อมกับนำมาวางกินเป็นกับแกล้มเหล้า นายสมกระดกเหล้าลงคอแล้วก็หยิบดิ่งมาเคี้ยวแกล้มกินด้วยความอร็ดอร่อย โดยจะกินมันทั้งตัวพร้อมกับพูดว่า บะ อร่อยจริงๆเว้ย กรอบดีแท้ ดิ่งจึงกลายเป็นเมนูที่นายสมมักจะกินอยู่เป็นประจำ ด้วยติดใจในรสชาติของมันนั่นเอง อยู่มาวันหนึ่ง ข้าพเจ้าได้ข่าวว่านายสมได้ตายแล้ว ตายเพราะดิ่งติดคอตาย พวกชาวบ้านเล่าว่า ขณะที่นายสมกำลังนั่งกินเหล้าอยู่นั้น เขาทำอีท่าไหนก็ไม่ทราบ ขณะกำลังเคี้ยวดิ่งอยู่นั้น จู่ๆก็เกิดดิ้นพลาดพลาดขึ้นมา ก่อนจะขาดใจตายคาวงเหล้าที่บ้านนั่นเอง ผู้เป็นเมียก็ได้พยายามจะนำตัวส่งโรงพยาบาล แต่ช้าไปเสียแล้ว เขาขาดใจตายไปเสียก่อน ผลจากการชันสูตรศพของนายสมปรากฏว่า เขาตายเพราะดิ่งเข้าไปติดในหลอดลม ทำให้หายใจไม่ออกขาดใจตาย